ค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Pre-release ซิงเกิลของน้องพาวนะคะ เพลงที่จะทำ React ต่อไปนี้ บอกก่อนว่าเป็น Pre-release แล้วก็ Comeback เต็มของน้องๆเนี่ยจะมา ถ้าเราจะไม่ผิดอาจจะเดือนตุลานะคะ รอบนี้เนี่ยมาเป็นแบบเป็นเอาให้ฟังเพลงก่อนเป็นน้ำจิ้ม เพลงชื่อว่า Sunset นะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเพลงนี้เพลง Sunset เนี่ยนะคะน้องยอดได้ มีโอกาสได้รับโอกาสเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวก็ไปฟังกันดีกว่าว่าจะเป็น แนวไหน คือคลิปเนี่ยมันจะเป็นแค่ Visualizer คือเป็นภาพ แล้วก็มีเสียงเพลง แต่ภาพในที่เนี้ยคือไม่ใช่ภาพเหมือน MV นะ เป็น background เป็นอะไรใดๆนะคะ ก็จะได้โฟกัสแค่เพลงกันจุกๆไปเลย มา พร้อม แค่ intro ก็เหมือนเพลงประกอบซีรีส์ เหมือนเพลงประกอบซีรีส์เลย
On this lonely night, I'm still missing you. When you're by my side, feels like a warm pool.
เสียงหยอดปะ
너 없는 요즘에는 어두운 밤을 헤매요. I'm looking for you wherever in the world. Wish you found me there, many things we wait for. 우리 함께 있 던 곳에 나 떠나지 못해. Always 널 생각해. 같은 눈을 보고 있길 그게 어디든 상관없어. 같은 하늘로 이어지길 Always I will be with you. 점점 커지는 마음
เนี่ยเดือน10 เนี่ยที่มันเป็นป้ายอย่างเงี้ยนะ
널 그건
คือเรามองไม่เห็น
까
ไม่ได้ใส่แว่น
다른 만큼
แต่ละเป็นโปรโมทใช่น้องจะ comeback เดือน 10
Can it be you live again? Can it be it might be just pain. 혼잣말은 상상을 해.
그런 생각하지 말라고. 너도 알지 항상 난 네 곁에 있다고. 날 보고 싶다고 사랑을 한다고. 눈에 보이지 않아도 너와 항상 함께 있길 바란다 너.
내게 약속해 줘. 이대 Always I will be with you. 같은 노을을 보고 있기 그게 어디든 상관없어. 같은 하늘로 이어질게. Always I will be with you.
เป็นเพลงแบบไม่ยาวเพลง2 นาที 54 วิ คือด้วยความที่หนึ่งเป็น pre-release เนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ โอเคการที่ GRID ปล่อยอันเนี้ยออกมาก่อนมันเป็นแบบน้ำจิ้ม ให้ทุกคนได้แบบได้ลองฟังว่า ได้ลองฟังทั้ง ตัวเพลงเองแล้วก็ ตอนเนี้ยคือคอนเซปต์ยังไม่แน่ใจว่าจะไปในแนวทางไหน แต่ว่าพอแบบ GRID ได้มาปล่อย pre-release อย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนได้รู้ว่าแบบ เอ๊ะ นี่มันมีเพลงนี้ออกมานะของน้องพาวอะไรอย่างเงี้ยตึ๊ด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 แล้วเขาก็จะได้ไปแบบ ไปสืบเสาะหาต่อไปว่าแบบ เฮ้ยเพลงดีอย่างเงี้ยวงอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบประจวบเหมาะกับช่วงที่ก่อนน้องจะคัมแบ็กพอดี เพราะมันเป็น pre-release เนาะ มันก็แบบอาจจะสามารถเลี้ยงกระแสให้ไปจนถึงน้องคัมแบ็กก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่ายังปล่อยมาเรื่อยๆนะแบบมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ชมตลอดอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคืออะไรที่ดีก็ชม เรื่องที่ต้องชมอย่างหนึ่งก็คือว่า คือขอบคุณทางค่ายแหละที่ให้โอกาสน้อง คือด้วยความที่น้องก็เป็น member ต่างชาติอะเนาะคือก็ไม่ใช่คนเกาหลี 100% เพราะฉะนั้นการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วหนึ่ง อันที่สองก็คือว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเหมือนกันที่คนที่ไม่ใช่คนเกาหลีแท้ๆจะได้ปล่อยเพลงของตัวเองจริงๆอะด้วยความที่ ก็นั่นแหละก็อย่างที่รู้ๆกันว่าแบบ มันก็การแข่งขันด้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ด้วย culture เขาในตรงนั้นอะมันก็แบบไม่ได้ง่ายที่จะแบบ ที่จะทำให้คนต่างชาติคนหนึ่งได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์อ่ะ เออ ปกติก็คงแบบ โอเคอาจจะเป็นมีส่วนช่วยในการแต่งแรปแต่งเนื้อแต่งเมโลดี้อะไรเงี้ย แต่ว่าคือในฐานะโปรดิวเซอร์หลักอะคือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไง แต่ก็คือต้องขอบคุณค่ายที่ให้โอกาสน้องแบบได้โชว์ความสามารถได้แสดงความสามารถแล้วก็ เลือกที่จะเชื่อใจแล้วก็หยิบผลงานของน้องอะ ออกมาปล่อยเป็น pre-release ก่อน ถ้า โอเค ถ้ามันมี step แรกอะ step ต่อไปมันก็จะแบบก็จะอาจจะตามมาเรื่อยๆ อาจจะได้แบบได้แต่ง title ได้แบบ choreograph ได้นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆตามมาแกเข้าใจปะ เออ อันนี้ก็คือแบบโอเคมันอาจจะเป็นแค่ pre-release แต่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของน้อง เออณตรงนั้นอะก็ ขอบคุณ GRID ที่ให้โอกาสนะคะ ก็อยากจะให้แบบปล่อยคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าน้องจะ comeback เพราะว่าด้วยความที่ ก็อย่างที่บอกว่าผลประโยชน์สูงสุดคือน้อง เพราะฉะนั้น ก็แบบก็ต้องพยายามหาอะไรมาให้ชมให้ฟังให้ดูกันอะจนกว่าน้องจะ comeback เป็นการสร้างกระแสแล้วก็เลี้ยงกระแสไปในตัว ถูก ทำต่อไปค่ะ อย่าหยุด ห้ามหยุดเด็ดขาดเพราะว่าน้องจะ comeback แล้วเพราะฉะนั้นแกห้ามหยุดค่ะ อ่ะ รอบนี้เนี่ย Sunset สำหรับเราคือดี ด้วยความที่โอเคเราอะเป็นคนชอบฟัง ballad ส่วนตัว เป็น feel แบบเพลงช้าๆ ซึ้งๆอะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็ Sunset อะมันเป็น feel เหมือนแบบ อย่างที่บอกไปว่าเหมือนเพลงประกอบซีรีส์ เพลงประกอบซีรีส์ที่ควรจะขึ้นมาตอนที่พระนางกำลังแบบมีความสุข happy ending อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นแบบตอนจบแล้วฉากหลังเป็นทะเลสวยๆมีพระอาทิตย์ตกแล้วเพลงนี้ขึ้น อย่างนั้นเลย แบบ Sunset มันต้องอย่างนั้นคือมันแบบเราเนื้อเพลงก็คือแบบเป็นความเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างเงี้ยเป็นความแบบ love love รักรักอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบความสัมพันธ์ relationship ต่างๆนานาที่ดี เพราะฉะนั้นคือแบบมันเข้ามาก ถ้าเกิดว่ามีซีรีส์ไหนที่มันมีฉากทะเลพระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบมีคนตัดเพลงนี้เข้าไปใส่นะคือแบบ คือเข้ามาก สมมง คือควรได้เป็น OST ด้วยซ้ำสำหรับ Sunset ของน้องพาว ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น Visualizer สิ่งที่จะได้จาก การดู Visualizer เลยคือ เสียง vocal เท่านั้น ไม่มี perf ไม่มีการเต้นใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนโฟกัสก็คือการร้อง โอเคมันก็ถามว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะเข้าใจปะคือการที่จะทำให้คนสามารถดู Visualizer 2 นาที 54 วิได้โดยที่ไม่กดข้ามแม่อะไรเลย คือก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เขาดูจนจบอะเออ แล้วก็น้องพาวมีแบบคือมันคือสามารถทำให้เราสามารถนั่งดูจนจบได้แบบไม่กดข้าม คือคุณภาพคุณภาพจริงๆแบบอยากให้ทุกคนได้ค้นพบน้องพาวเยอะๆนะคะ ฝากไว้อีกสักรอบสำหรับคัมแบ็กน้องพาวในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่สายตาไม่ดีเหมือนเราย้อนคลิปตะกี้ดูกลับไป มันจะมีแบบช่วงกลางเพลงเขาจะมีโปสเตอร์โปรโมทอยู่นะคะ ไปแคปมาแล้วก็ซูมๆกันได้ อ่ะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับ Sunset น้องพาวเนาะ ถ้าเกิดว่าMV comeback หรือว่าคอนเทนต์ comeback อะไรต่างๆออกมาเนี่ย ก็จะมาทยอยทำให้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย